ลักษณะการถ่ายของเด็กที่เป็นปกติคือเป็นเนื้อนิ่มดีเหนียวนิดนึงอ่าถ้าเด็กที่กินข้าวเนาะแต่จะไม่ได้แข็งโป๊กจะไม่ได้แบบแข็งไม่เป็นเม็ดกระสุนอ่าสมมติว่ามันดูเหนียวมากมาเช็คว่าอาหาร something ส่งผลทำให้ลูกอึเหนียวหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นลูกบางคนนะคะกินข้าวกล้องนะบางคนกินข้าวโพด ก็อาจจะอึเหนียวได้หรือบางคนนะคะ กินผักประเภทหัวมันเผือกแครอทฟักทองอ่ะบีทรูทอะไรพวกนี้ค่ะก็ลูกบางคนนะคะกินฟักทองมาเจอแครอท ฟักทองมาเจอเผือกหัวมาเจอหัวมาปะปะปะกันยิ่งผนึกนะคะทำให้เขาอะค่ะอึเหนียวหรือว่าไปทางแข็งได้เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามันมาเจอกันแบบนี้เราอาจจะต้องอยากให้มันเจอกันเราอาจจะแบบเอาโอเคมีฟักทองถ้าจะใส่ฟักทองมื้อนั้นอาจจะต้องมีแบบ เอ่อกวางตุ้งผักบุ้งตำลึงอะไรพวกนี้ค่ะให้มันดูมีความที่อย่าให้มันมีอะไรที่หนักจัดเต็มในเรื่องของการที่ไม่อึ เออนึกออกไหมคะประมาณประมาณนั้นนะคะแล้วก็นอกจากอาหารเสร็จแล้วนะคะคุณแม่บางคนนะคะมีความที่บด หยาบการที่เราบดหยาบมากสเต็กที่มันหยาบมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้ลูกของเราอะค่ะมีความที่แบบอึเหนียวได้เพราะฉะนั้นเราค่อยๆค่อยๆให้เพิ่มเลเวลความหยาบขึ้นถ้าสมมุติว่าดูแบบเออแข็งอื่นเนี้ยลองลองแบบบดละเอียดขึ้นมาดูซิว่าดีขึ้นหรือเปล่าแบบนี้เป็นต้นอันนี้ก็พอช่วยได้นะคะเนาะแล้วก็น้ำถ้าสมมุติว่าน้องมีความที่แบบอืดเหนียวอืดแข็งน้ำระหว่างที่ป้อนข้าว สองถึงสาม ออนซ์ถ้ากินนมเยอะ ก็ไม่ต้องป้อนน้ำเยอะแบบนี้ก็ได้เช่นแล้วก็ผลไม้เส้นใยเยอะนะคะยกตัวอย่างเช่นส้มแก้วมังกรพรุนที่นวดท้องให้ลูกเป็นรูปตัวยูความได้หรือว่าปั่นจักรยานในอากาศแบบนี้ก็สามารถทำได้เวลาที่น้องอะค่ะมีการกินอาหารตามวัยนะคะเราอาจจะเจอนะคะว่าน้องค่ะมีสภาวะแบบนี้แต่ว่าให้คุณแม่รู้ไว้ว่าถ้าลูกเราอะถ่ายเป็นเนื้อนิ่มดีเหนียวนิดนึงอันนี้บ่งบอกว่ายังโอเคนะอาจจะแบบสองวันถ่ายสามวันถ่ายอาทิตย์นึงถ่ายสองครั้งสามครั้งอะไรเงี้ยถ้าโดยรวมโอเคดีอันนี้ก็ไม่น่ากังวลถ้ากินนมแม่แนะนำให้คุณแม่ค่ะอาจจะแบบบีบนมส่วนหน้าหรือปั๊มนมส่วนหน้าประมาณสักห้านาทีสิบนาทีนมส่วนหน้าจะประกอบไปด้วยน้ำแล้วก็น้ำตาลแลคโตสด้วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็ถ้าคุณแม่คนไหนค่ะที่แบบอุ้ยมองหาแม่ อินโฟไลท์ไฟเบอร์จะเป็นใยอาหารธรรมชาตินะคะให้กินได้ที่เด็กอายุหกเดือนขึ้นไปถ้าลูกคนไหนค่ะที่มีปัญหาคือแบบท้องผูกถ่ายยากถ่ายแข็งแม่สามารถให้น้องกินใยอาหารธรรมชาติเนื่องจากว่าตัวนี้ค่ะจะมีในส่วนของพรีไบโอติกนะคะก็คืออินูลินกับฟอสนะคะผนึกกำลังกันนะคะจะช่วยทำให้ลำไส้ค่ะปรับสมดุลลำไส้ทำให้ขับถ่ายได้ดีก็สามารถให้น้องกินได้อันนี้คือจะเป็นใยอาหารธรรมชาติจะเป็นซองแบบนี้อันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะรุ่นใหม่เขาจะมีการสกรีนนะคะที่ที่ซองและผสมนะคะกับนมนะคะหรือเอ่อข้าวนะคะที่น้องกินหมดในมื้อนั้นแล้วก็ให้น้องกินในเวลาเดิมของทุกๆวันค่ะ กินติดต่อกันต่อเนื่องนะคะ จะช่วยปรับสมดุลการทำงานของลำไส้ จะช่วยทำให้การขับถ่ายของลูกดีขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งแต่ไม่ใช่ยานะคะเนาะเป็นในส่วนของใยอาหารธรรมชาติ ลองดูก็ได้นะคะเนาะถ้าสมมุติว่า มองหานะคะ อันนี้ลูกชายกินอยู่นะคะเนาะมีอย.ปลอดภัยเชื่อถือได้ก็เลยอ่ะโอเคลองดูนะคะ คุณแม่คนไหนอยากลองก็สามารถลองได้นะ